สวัสดีจ้า วันนี้วันดีวันที่ สามสิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็วันนี้นะคะ ต้อนรับวันดีด้วยดอกไม้ดีๆ ไม้มงคลดีๆนะคะ เรียกทรัพย์ เรียกโชค เรียกลาภ รวยรวย เฮงเฮง ปังปังกันจ้าอันนี้นะคะ ใครรู้จักบ้างเอ่ย ต้นนี้เขาเรียกว่าต้นแหย่งแย่นะคะ ต้นแหย่งแย่นะคะ เดี๋ยวหมุนให้ดูนะคะ อันนี้ดอก ดอกแหย่งแย่นะคะ อันนี้ลักษณะต้นนะคะ หมุนให้ดูนะคะ ต้นแหย่งแย่ของเรานะคะ กำลังสวยงามนะคะ ไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งที่เราควรปลูกไว้ประจำบ้าน เรียกโชคเรียกลาภนะคะ ใครไม่เคยเห็นมาดูนะคะ นี่คือดอกของมันนะคะ ดอกไม้แยงแย่ไม้มงคลนะคะ ที่ปลูกไว้ดีดีนะคะ เป็นไงบ้างคะ ไม้แยงแย่ไม้มงคลนะคะ ที่ฟ้าใหม่นำมาให้ทุกท่านชมในวันนี้นะคะนะคะ ต้นแยงแย่นะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ ดอกของมันสวยมากดอกแยงแย่นะคะ สวยมากเลย เขาบอกว่าถ้าใครปลูกต้นแยงแย่แล้ว มันออกดอก แสดงว่าคนนั้นนะคะ จะมีโชคมีลาภนะคะ วันนี้เป็นวันดีนะคะ ฟ้าใหม่ก็เลยอยากนำสิ่งดีๆ มามอบให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ให้มาดูนะคะ ไม้มงคลดีๆนะคะ ต้นแยงแย่นะคะ กำลังออกดอกสวยงามมากนะคะ ทุกคนรู้ไหมว่าต้นแยงแย่มีดีอะไรนะคะ ต้นแยงแย่เนี่ยดีดีเอส่วนดีของต้นแยงแย่นะคะถ้าปลูกไว้นะคะ อันดับแรกเลย สามารถนะคะทำให้เป็นเรียกว่ามหามงคลนะคะ ที่เป็นมหานิยมนะคะ เวลาใครนะคะทำธุรกิจการค้านะคะ การค้าหรือทำกิจการอะไรก็ช่างนะคะ เขาบอกว่าให้ปลูกต้นแยงแย่ไว้นะคะ ที่หน้าร้านหรือหน้าสำนักงาน หรือหน้าบริษัทที่เราทำกิจการนะคะ เอาลงดินก็ได้นะคะ ปลูกไว้ในกระถางก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นไม้ที่ทนนะคะ ไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะคะ แล้วก็ชอบแสงแดดนะคะ เราสามารถปลูกไว้กลางแดดได้นะคะ แล้วก็สามารถ ทำเป็นรายได้ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าต้นของมันนะคะลำต้นของมันทุกคนเห็นลำต้นไหมคะลำต้นของมัน เหมือนต้นไผ่นะคะเห็นลำต้นไหมคะ ลำต้นของต้นแยงแย่เหมือนต้นไผ่นะคะแล้ว ถ้าเราปลูกนะคะ ลงดิน สองถึงสาม ปีนะคะ จะมีคนมารับซื้อแล้วก็เอาไปทำตะกรุดนะคะเขาเชื่อว่าลำต้นของต้นแยงแย่นะคะลำต้นของต้นแยงแย่ที่เราเห็นนะคะลำต้นของต้นแยงแย่เนี่ย มันเป็นมหานิยมนะคะเขาจะเอาไปทำตะกรุดแล้วก็ปลุกเสกนะคะ ให้คน ไปบูชาเอาไว้ประจำร้านห้างร้านหรือบูชาติดตัวนะคะถ้าคนเห็นคนก็จะรักและนิยมชมชอบเรานะคะแล้วก็เป็นไม้ที่ สามารถเรียกโชค เรียกลาภได้ด้วยเห็นไหมคะได้ทั้งโชคได้ทั้งลาภได้ทั้งคนนิยมมันเป็นมหานิยมนะคะแล้ว ยัง เป็นพืชที่ ทำรายได้ได้ด้วยนะคะดอกสวยๆลำต้นสวยๆนะคะ เป็นพืชที่สามารถทำรายได้ให้เราได้ด้วยเพราะว่า มัน สามารถ เอาไปทำตะกรุดได้นะคะทุกคนเคยเห็นตะกรุดไหมเวลาเราไปทำวัดดังๆนะคะหลวงพ่อท่านก็จะให้ตะกรุดเรานะคะว่าให้เป็น ประจำตัวเอาไปไว้ที่ห้างร้านหรือแขวนคอไว้หน้ารถ ไปไหนก็จะได้มีคนนิยมชมชอบนะคะไม้ดีๆนะคะวันนี้ก็ วันดี วันเศรษฐี ใหม่นะคะเพราะว่าทุกๆวันนะคะของเดือนมันจะมีสอง สองวันนะคะที่จะมีเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นในเมืองไทยนะคะ วันนี้ก็เดือนธันวาคม ก็ เป็นวันที่ก่อนส่งท้ายปีใหม่ต้อนรับ ก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ก็ทางรัฐบาลก็ให้วันนี้เป็นวันดีนะคะที่จะออกรางวัลให้ ทุกๆคนนะคะได้เป็น เศรษฐีใหม่ในวันนี้นะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่า เอฟ ซี ของฟ้าใหม่และตัวฟ้าใหม่เอง จะได้เป็นหนึ่งในนั้นนะคะในการที่จะเป็นเศรษฐีใหม่ในวันนี้นะคะ ก็ สิ่งดีๆนะคะ ที่นำเสนอวันนี้ก็คืออยากนำเสนอสิ่งดีๆเพราะว่าเป็นไม้มงคลที่ปลูกง่ายนะคะปลูกแล้วก็เราก็ไม่ต้องดูแลรักษาเยอะแค่เรา รดน้ำอาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งก็พอนะคะแล้วก็สามารถปลูกไว้กลางแดดเพราะว่าเขา ชอบแดดนะคะลำต้นของเขาสวยเวลาลงดินนะคะเขาจะมีความสูงประมาณนะคะเวลาเขาลงดินเขาจะมีความสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรนะคะปลูกไว้ สองถึงสาม ปีนะคะเราก็สามารถสร้างรายได้ได้แล้วนะคะ หา หาซื้อไม่ยากนะคะ มีขายนะคะ แล้วก็ เราสามารถชำเองได้ เห็นลำต้นตรงนี้ไหมคะ ลำต้น นี่คือลำต้นของมันเห็นไหมคะ ลำต้นของมันตรงนี้ เราสามารถตัดนะคะ กิ่งไหนที่มันแก่แล้ว เราสามารถตัด แล้วไปชำได้นะคะ เราก็ชำง่ายๆนะคะ การชำก็คือ ซื้อดินมาจากร้านที่เป็นดินดินชำนะคะ เอามาใส่กระถาง แล้วก็ ตัดตัดตรงตรงลำต้นตรงนี้นะคะ ช่วงลำต้นตรงนี้ ตัดตรงช่วงลำต้นตรงนี้ ตัดไปแล้วก็เอาไปปักลงที่ดินนะคะ เอาไว้ในที่ร่มก่อนสัก สองสาม วันนะคะ แล้วก็ค่อยเอามาตากแดดนะคะ มันจะงอก ค่ะ มันมันมันแบบ เพาะง่ายนะคะ เพราะเป็นไม้ที่เพาะง่าย เราตัดตรงช่วงลำมันนะคะ ช่วงลำมันที่เป็นลำตรงนี้นะคะ ตัดแล้วก็เอาไปเสียบนะคะ เพาะง่ายนะคะ แล้วก็ทนนะคะ เป็นต้นไม้มงคลที่ ทนนะคะ แล้วก็เราปลูกไว้ประจำบ้าน มันดีมีมงคลสำหรับเรานะคะ ก็ถือโอกาสว่าวันนี้เป็นวันดีดีนะคะ ก็เลยนำไม้มงคลดีๆนะคะ มาให้ทุกคนได้ดูนะคะว่าไม้แยงแย่มีลักษณะต้นเป็นยังไงนะคะ บางคนอาจจะไม่รู้จักอย่างตัวฟ้าใหม่เองได้ต้นไม้แยงแย่ตัวนี้มา จาก น้องนะคะ น้องเขย น้องเขยให้มานะคะ แต่ฟ้าใหม่ไม่รู้นะคะว่าต้นนี้คือไม้แยงแย่อยู่มาวันหนึ่ง มีน้องคนหนึ่งเข้ามาที่บ้าน เขาก็ถามอ่ะพี่ พี่มีไม้แยงแย่ด้วยเหรอ เราก็งง เอาต้นไหนไม้แยงแย่ ก็นี่ไงต้นนี้พี่ พี่ได้มาจากไหน ก็เลยบอกว่าน้องเขยให้มา น้องก็บอกว่าพี่ พี่ปลูกไว้ดี มีมงคลนะพี่ เรียกโชคเรียกลาภ แล้วทำให้คนรักใคร่เป็นมหานิยมได้ ซึ่งเราก็ดีใจนะ โอ้ อย่างน้อย เราก็มีไม้ดีๆ ไม้มงคลดีๆ ไว้ประจำบ้านนะคะ ถ้าใครยังไม่มีนะคะ อยาก มีคนรักคนหลงนะคะ คนนิยมชมชอบ แล้วก็มีโชคมีลาภเข้าบ้าน ก็ไปหามาปลูกนะคะ ประจำบ้าน ปลูกง่ายๆ ใส่กระถางก็ได้ ลงก็ลงดินก็ได้นะคะ ก็วันนี้วันดีก็อยากมอบสิ่งดีๆ ให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ หลัง สี่โมงเย็นมีข่าวดีนะคะ ได้ยินข่าวดีว่า เอฟ ซี ของฟ้าใหม่ทุกคนและฟ้าใหม่เป็นเศรษฐีใหม่วันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ โชคดี โชคดี รวยๆ เฮงๆ ปังๆ กันทุกคนนะจ๊ะ ถ้ คลิปนี้ดีมีสาระนะคะ ฝาก กด ไลค์กดแชร์ กดติดตาม ให้ฟ้าใหม่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ